สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์สันติพงศ์และก็สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะมา แนะนำการทำ condition formatting นะครับ แบบมีเงื่อนไข โดยคุณปักกี้นะครับ ถ้าผมอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ เขาได้ถามมาว่า จะทำอย่างไรนะครับ ในกรณีที่เราได้กำหนดเงื่อนไขไว้ ที่เซลล์นะครับ แล้วก็ ให้ช่วงเซลล์ อีกช่วงเซลล์หนึ่งเนี่ยแสดง แสดงพื้นหลังตามที่ต้องการนะครับ จากโจทย์ ได้กำหนดไว้ว่าเนี่ย ต้องการให้ต้องต้องการให้เทพื้น บี สอง ถึง เอฟ สอง เป็นสีส้ม ถ้าค่าใน เอ สอง เนี่ยมีค่าน้อยกว่า สิบ นะครับ แล้วก็ต่อไปก็ต้องการที่จะเทพื้น เซลล์ บี สอง ถึง เอฟ สอง นะครับ เป็นสีแดง ถ้าเซลล์ เอ สอง มีค่าระหว่าง สิบ ถึง สิบห้า นะครับ ในโจทย์ตรงนี้ควรระบุเป็นเซลล์นะครับ ถ้าระบุเป็น บี สอง เอฟ สอง แบบนี้ก็คือเซลล์นะครับ ไม่ใช่คอลัมน์ เดี๋ยวเราลองไปดูนะครับว่ามันมีวิธีการทำอย่างไรนะครับ ผมขอ ตีกรอบก่อนนะครับ ตีกรอบ จาก บี สอง ถึง เอฟ สอง นะครับ ส่วน เอ สอง เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ เงื่อนไขนะครับ ทีนี้มาเริ่มทำดูนะครับ คลุมทึบเซลล์นะครับ จาก บี สอง ถึง เอฟ สอง แล้วก็ไปที่ condition formatting นะครับ conditional formatting ในส่วนนี้เลือก manage rule นะครับ กำหนดกฎนั่นเอง เลือกเป็น new นะครับ new rule แล้วก็ เลือกในส่วนของ use a formula นะครับ ตัวที่สี่เอ้ยตัวที่ หก นะครับ แล้วนี้เราก็ ใช้สูตรลงไปนะครับ key เท่ากับนะครับ เท่ากับ เอ สอง นะครับ เอ สอง น้อยกว่า สิบ เงื่อนไขแรกนะครับ ที่เขา ได้ทำมา เอ สอง น้อยกว่า สิบ นะครับ ถ้า เอ สอง มันน้อยกว่า สิบ จริงนะครับ มันจะคืนค่า true ออกมา เราก็ ให้มันแสดงเป็น สีส้มนะครับ เทพื้นเป็นสีส้ม แล้วก็กดโอเคนะครับ ถ้า ถ้ามัน ไม่ตรงกับเงื่อนไขเนี่ย มันก็จะแสดงเป็น ค่าว่างนะครับ ไม่ใช่ค่าว่างก็คือพื้นไม่ได้ทำสีนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวลองดูว่ามันจะแสดงเป็นอะไรนะครับ ลองกด apply เข้าไป โอเค ปรากฏว่ามันแสดงเป็นสีส้มนะครับ ยังแสดงเป็นสีส้ม แต่ผมจะทดสอบดูนะครับ ถ้าผมคีย์เลขหนึ่งนะครับ ก็ยังแสดงเป็นสีส้ม คีย์เลขเก้าที่น้อยกว่าสิบก็เป็นสีส้ม แต่ผมลองคีย์เป็นเลขสิบนะครับ ก็จะ ไม่แสดง พื้นหลังใดๆนะครับ มันแสดงว่าไม่ตรงกับเงื่อนไข ทีนี้ผม กำหนดเงื่อนไขที่สองนะครับก็ไปที่เดิม manage rule ตัวนี้นะครับ new rule นะครับ เลือก use a formula อีกครั้งหนึ่งนะครับ เนื่องจากในโจทย์ข้อที่สองเนี่ยเขาถามมานะครับว่าถ้ามีค่าระหว่าง สิบถึงสิบห้า เนี่ย ให้แสดงเป็นพื้นสีแดงนะครับนี้การใช้สูตรในส่วนนี้เราจะใช้อย่างไรนะครับ คำตอบคือเราสามารถที่จะใช้สูตร and เข้ามานะครับ เชื่อมโยงเข้ามานะครับ เอ สอง นะครับ มากกว่าเท่ากับนะครับสิบมากกว่าหรือเท่ากับสิบนะครับเงื่อนไขแรกเงื่อนไขที่สอง นะครับคั่นด้วยคอมมาตามด้วย เอ สอง น้อยกว่าหรือเท่ากับสิบห้านะครับ ถ้าค่าในช่อง เอ สอง มันเป็นจริงอยู่ ตามที่ผมระบุเนี่ยให้แสดงเป็นอะไรนะครับก็ให้แสดงเป็นสีแดงนะครับ กดโอเค apply นะครับ ก็จะเป็นสีแดงนะครับ ผมคีย์เป็นสิบสาม ก็เป็นสีแดงนะครับคีย์สิบห้าก็เป็นสีแดง ถ้าผมคีย์สิบหก นะครับ ก็จะ ไม่มีสีใดๆแสดงนะครับ <coughs> ก็ เสร็จสิ้นนะครับในเรื่องของการ ทำ format นะครับ ซึ่งจากโจทย์ที่เหลือเนี่ยก็ลองไปทำดูนะครับเพราะว่าในโจทย์ข้อที่สามเนี่ย ค่าระหว่าง สิบหกถึงยี่สิบห้า ก็ใช้เหมือนกับโจทย์ข้อที่สองนะครับ โจทย์ข้อที่สี่ก็เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็โจทย์ข้อสุดท้าย ก็ ไม่ยากครับลองปรับทำดูในส่วนนี้ สำหรับวันนี้ก็ไว้แค่นี้แล้วกันครับสวัสดีครับ